ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ผิดดิ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ต้องรอดูครับนะครับ ดี เอส ไอ รีบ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 เข้าไปแจ้งนะ เออนะรีบรีบเข้าไปแจ้งแล้วก็รีบรีบสั่งฟ้องซะ นะ จะรีบอะไรขนาดนั้นนะครับรีบรีบแจ้งถ้าไม่รีบสั่งฟ้องซะจะได้จบจบกันไปจะได้ไปทำมาหากินกัน ไม่ใช่จะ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 อยู่นั่นแหละ จริงค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประชุมทุกวัน ดี เอส ไอ หางานให้ ดี เอส ไอ ก็บอกแล้วไง ว่าตอนนี้รู้สึกว่าทาง ทนายวิทูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่านะครับที่ส่งเอกสารพร้อมให้ปากคำแล้ว ทนายหิวแสงแสงหมดเรียงตัว แสงหมดหรือว่าตอนนี้แสงกำลังจะดับครับ นะครับแสงหมดหรือหรือหรือกำลังจะดับครับทีมเอเวนเจอร์ก็โดนไปแล้วครับนะครับทีมเอเวนเจอร์ที่โดนไปแล้วสองนะเอ้ยไม่ใช่โดนสองนี่โดนสามแล้วสิทีมเอเวนเจอร์เนี่ย นะครับโดนไปแล้วสามเนี่ยตอนนี้ถูกต้องไหม อ่า เอกสายไหม โดนแจ้งเรื่องของอ่า พยานเท็จกับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วรู้สึกว่า ทางดิไอคอนจะฟ้องหมิ่นประมาทด้วย นะครับอ่าอันนี้ถูกต้องไหม อ่าอีกอันหนึ่งก็คือนักร้องกอไก่ นะครับที่กำลังเตรียมจะโดนโอ้ย สรุปแล้วจะหมดไหมเอ็ม อะไรอะ ไอ้ดีมทีมเนี่ยจะหมดไหม จะหมดไหมดีมทีมเนี่ย อะดีมทีมเนี่ยจะหมดไหม แล้วแล้วแล้วแถมไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมบอกเลยครับ ที่มันน่าเกลียดมากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ นะครับตัวเองเป็นคนทำผิดเองเป็นคนนะครับติดต่อกับพยานเองอะไรเองทั้งหมดแล้วเอามาแถลงข่าวใหญ่โตแถลงข่าวโอ้โหใหญ่โตมโหฬารอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอตัวเองโดนถูกดำเนินคดีนะครับว่านำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โวยวายหาว่าอย่างนั้นงูนแล้วที่สำคัญหนักกว่านั้นคืออะไรครับ มโนจินตนาการโดยไอ้อาจมคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นแผนของบริษัทดิไอคอน ส่งมาทำลาย ส่งมาตัดขาส่งมาทำลายชื่อเสียง คำถามคือ มึงคิดได้เนอะมึงจินตนาการได้เนอะแล้วไอ้อาจมคนนี้บอกว่าตัวเองเป็นอะไรครับ เป็นนักวิเคราะห์นะพฤติกรรมเป็นนักวิเคราะห์ท่าทางเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่มึงวิเคราะห์ไม่ออกว่าไอ้คนที่เขาพามาเนี่ย มันคือพยานเท็จมันคือการข้อมูลเท็จ ตอนนั้นมึงเชื่อเป็นตุเป็นตะเลยหาว่าเขาพูดจริงเราวิเคราะห์แล้วนะครับวิเคราะห์น้ำเสียงแล้วน่าจะเป็นคนที่พูดจริงเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงอยู่ในเหตุการณ์จริงโอ้โหชัดเจนมึงวิเคราะห์นะอย่าไกลนี่เลย แต่ตอนนี้มึงกลายเป็นบอกว่า เฮ้ย ลืมวิเคราะห์ตัวเอง นะบอกว่าเนี่ยนะครับดิไอคอนส่งมาบอสพอส่งมาเป็นหนอนของบริษัทดิไอคอนเป็นไอ้นี่ของของของดิไอคอน ทุเรศมากอ่ะ ผมถึงได้ไม่ผมถึงไม่เรียกมันอาจารย์ไงผมถึงเรียกมันอาจมไง อะเพราะอะไรครับเพราะถ้ามึงเป็นอาจารย์มึงวิเคราะห์พฤติกรรมแล้วมีอย่างที่ไหนว่าบริษัทดิไอคอนจ่ายเทวดาหลักหมื่นล้าน คือบอกเลยครับ ถ้าคนฟังแบบนี้มีแต่เฉพาะคนฉลาดน้อยเท่านั้นนะที่เชื่อ ถ้าคนที่เขามีสมอง นะเขาจะไม่เชื่อหรอกครับ จ่ายเทวดาหลักหมื่นล้านคำถามคือธุรกิจสีเทาธุรกิจสีดำธุรกิจที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็น การพนันออนไลน์เป็นอะไรพวกนี้เขายังไม่จ่ายกันขนาดนี้เลยนี่บริษัทดิไอคอนเป็นบริษัทที่ขายสินค้าแต่จ่ายเทวดาหลักหมื่นล้าน มึงเชื่อ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ว่ามันเป็นเรื่องจริง มึงเป็นนักอาชวิทยา นะครับอาชวิทยาอะไรของมันอะนะครับ วิเคราะห์พฤติกรรม ครับดูท่าทางดูอะไรอ่านท่าทาง แค่นี้มึงยังดูไม่ออก นี่ จบป หก จบป หก ออกมาสัมภาษณ์วันแรกกูก็บอกเลยไอ้เนี่ยโกหกไอ้เนี่ยมโน ไปซื้อใบมาหรือเปล่า ถึงได้บอกไง ว่าวันนั้นนะที่ออกมาไอ้ดีมทีมที่ออกมาทั้งหมดนะครับพูดดีมาทั้งหมดเลยแต่พอเอาไอ้พยานคนนี้มาพูดเรื่องของเทวดาจ่ายสวยหมื่นล้านผมบอกเลยแม่งโกหกแม่งมโน นะครับแล้วก็ไปจ่ายอะไรอ่ะไอ้ ยู เอส ที ดี อ่ะ อ่ะไปแปลงเงินเป็น ยู เอส ที ดี อย่างงุ้นอย่างนี้แล้วมีการให้เจ้าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนะเอา handy drive มาโชว์นะเนี่ยมันมีระบบนะใส่ handy drive แล้วไปโอนเงินที่ไหนก็ได้ คำถามคือ มึงจะใส่ handy drive ทำไม ในเมื่อระบบอยู่ในอันเนี้ยเขาอยู่ในระบบของอะไรครับบล็อกเชนอยู่ในระบบของอินเทอร์เน็ตแล้วมึงจะใส่ handy drive ไปทำไม มึงไปเปิดที่ไหนก็ได้ ขอให้มึงมีรหัส รหัสเข้ากับรหัสผ่าน มีอินเทอร์เน็ตมึงเปิดที่ไหนก็ได้ใช้คอมเครื่องไหนก็ได้ใช้โทรศัพท์เครื่องไหนก็ได้แล้วมึงจะพก handy drive ไปทำหอกอะไรมึง ขนาดนี้มึงยังไม่รู้เหรอ ถามหน่อยเถอะครับ ตัวทำลายจริงหรือเปล่าครับ พก handy drive ไปทำไมครับ พกคอมไปทำไมครับ ถูกต้องไหม ไอ้ระบบเนี้ยไอ้ระบบที่ว่าเป็นเป็นเป็นบล็อกเชน มันมีเส้นทางที่บอกอยู่แล้วอะไรบอกแล้วขอให้มีอินเทอร์เน็ตมึงอยู่ประเทศไทยประเทศเกาหลีประเทศไหนมึงไม่ต้องอะไรไปเลยโน้ตบุ๊กก็ไม่ต้องอะไรมึงไปแต่ตัวนะครับแต่มึงใส่เสื้อผ้าไปด้วยนะเพราะถ้ามึงไม่ใส่เสื้อผ้าเขาจะไม่ให้มึงขึ้นเครื่อง นะครับ อ่า มึงไปแต่ตัวเลยมึงไปประเทศจากประเทศไทยมึงบินไปเลยครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา มึงเข้าประเทศสหรัฐอเมริกามึงไปแต่ตัวเลยนะไม่ต้องมีอะไรเลย นะครับแล้วมึงไปที่นู่นแล้วมึงเปิดระบบที่นู่นนะครับเอาคอมที่นู่นเปิดระบบที่นู่นปุ๊บมึงก็โอนเงิน นะครับไอ้ ยู เอส ที ดี อะไรของมึงเนี่ยไอ้อะไรอ่ะอ่าบิตคงบิตคอยบิต อะไรทั้งหมดอ่ะ แค่รู้รหัสแค่นั้นถูกต้องครับแค่รู้ username กับรหัส แค่นั้นเอง ก็สามารถเข้าได้แล้ว จริงป่ะ แล้วมึงจะเอา handy drive ไปใส่เพื่อ เนี่ยเป็นหูกลเกมเป็นวิธีการโยกเงินอย่างงู้นอย่างนี้เอาไปใส่ที่ไหนได้โอ้โหนะครับ สงสัยมึงดูจะเรื่องไอ้นี่เยอะเกินไปหรือเปล่า ไอ้อะไรอ่ะคนอึดนะ คนอึดนะ ไปซื้อจบปริญญาจากเดอะแก๊งหรือเปล่านะครับนั่นน่ะสิ ครับ อะไรมโนไงจินตนาการไงเพ้อฝันไง แต่ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ได้ยืนอยู่บนหลักของความเป็นจริง ผมฟังแล้วผมยังบอกว่าเออ นะแล้วมันก็ว่าเป็นพูดเรื่องจริงเรื่องจริงอะไรก็ไม่รู้โอ้โหนักอาชญาวิทยาโธ่ นะครับไม่สมควรเลย นะ เชื่อได้ยังไงเทวดาหมื่นล้าน บอกเลยครับบริษัทดิไอคอนผมกล้าพูดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบริษัทดิไอคอนไม่มีเทวดา นะครับมีแต่สัมภเวสี มีแต่พวกเปรตขอส่วนบุญ นะ อ่ามีแต่สัมภมีมีแต่สัมภเวสีกับพวกเปรตขอส่วนบุญเท่านั้นเทวดาไม่มี